เราก็แจ้งกลับไปแล้วก็มีการติดตามนะครับไม่ใช่แจ้งกลับไปยังพื้นที่อย่างเดียวอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในหลายช่องทางเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่านอกจากการที่เราจะ ฟังข่าวในในของทางราชการแล้วความใกล้ชิดของชุมชนแบบไทยๆเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ด้อยโอกาสที่อยู่ที่นั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ไม่ปิดกั้นโอกาสเพราะว่าในพื้นที่ที่ภัยขนาดใหญ่นี้อาจจะมีจุดที่มีรอยเล็กรอยที่ยังไปไม่ถึงเนี่ยทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือผู้ที่ไปพบเห็นแจ้งเข้ามาเราก็จะรีบไปทันทีครับ
นับเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยครับที่ท่านอธิบดีได้พูดถึงเพราะว่าเป็นเหมือนข้อความที่สำคัญที่ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับฟังท่านว่าแล้วก็ประสานเครือข่ายให้ดีเนี่ยเราจะสามารถฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้โดยเฉพาะอีกสัปดาห์หนึ่งที่เราจะต้องเจอกันต่อไปนะครับทีนี้ครับศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยเพิ่งตั้งขึ้นมาโดยท่านนายกเพิ่งเซ็นไปเนี่ยฮะตอนนี้ครับเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะ เรื่องของการเยียวยาต่อไปจะเป็นอย่างไรตอนนี้ยังมีคนพูดถึงว่าการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรเงี้ยมากมายตรงนี้ฮะเป็นยังไงครับท่านอภิรักษ์ครับ
คือครับ <coughs> จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับที่จะเชื่อมประสานนะครับทั้งในส่วนราชการที่ได้ทำงานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแจ้งเหตุเตือนภัยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ดีนะครับทางกรมชลประทานหรือแม้แต่ทางด้านกรมป้องกันภัยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในระดับพื้นที่นะครับซึ่งก็จะมีศูนย์ทั้งในส่วนปฏิบัติการส่วนหน้าด้วย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมโยงประสานนะครับรวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์หนึ่ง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  ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ในเรื่องของการร้องทุกข์ของประชาชนนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยมีช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารได้สะดวกขึ้น กับที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะมีเครือข่ายนะครับของภาคประชาชน นะไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครองค์กรเอกชนต่างๆมีการมาบริจาคเงินสิ่งของช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิก็ดีทางเครือข่ายต่างๆเนี่ยก็ส่งตรงไปที่พี่น้องประชาชนนะตรงนี้ก็จะเป็นอีก เครือข่ายหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเชื่อมโยงการทำงานได้โดยตรงนะผมเองกับคณะทำงานได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับเครือข่ายภาคประชาชนทั้งในส่วนที่เขาทำในสังคมออนไลน์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนนี้ก็มีการเปิดเป็นเว็บไซต์รวมข้อมูลต่างๆนะครับชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยฟลัด ดอท คอม นะครับซึ่งก็จะมีการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ต่างๆรวมถึงในเรื่องของการร้องขอความช่วยเหลือซึ่งบางส่วนอาจจะแจ้งตรงนะครับมาที่พื้นที่บางส่วนแจ้งตรงมาที่กรมแต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็เป็นเรื่องของอาสาสมัครที่เขาลงไปทำงานในพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางในการที่จะได้เชื่อมโยงประสานการทำงานในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการฟื้นฟูนะครับซึ่งในหลายจังหวัดที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้พูดให้ฟังว่าสถานการณ์น้ำอาจจะเริ่มลดลงนะครับจะมีศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับตรงนี้ในส่วนของสำนักนายกเองโดยท่านนายกนะครับที่จะมีการหารือมาตรการพิเศษนะครับที่จะเข้าคอรอมอในวันอังคารนี้ก็จะมีมาตรการในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟูรวมทั้งในเรื่องของข้อมูลความเดือดร้อนเสียหายนะครับซึ่งก็จะได้ใช้ ภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศนะครับของกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยที่จะมาช่วยในการสำรวจนอกเหนือจากการสำรวจในระดับพื้นที่นะครับซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการอาจจะมีคนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะได้ช่วยรวบรวมข้อมูลตรงนี้มาด้วยครับ
สัปดาห์ที่เราจะถึงนี้แล้วก็จะเจอสถานการณ์น้ำต่อไปเนี่ยทางศูนย์จะทำอะไรและชาวบ้านจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากศูนย์ได้อย่างไรบ้างครับ
ครับคือศูนย์เนี่ยก็จะมีเครือข่ายนะครับคือหมายความไม่ต้องมาที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งจะเป็นสถานที่ตั้งของศูนย์แต่ว่าสามารถประสานผ่านเครือข่ายจะเป็นโทรศัพท์มาที่สายด่วนหนึ่ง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 ก็ดีนะครับจะผ่านเครือข่ายเว็บไซต์นะทั้งเว็บไซต์ที่เป็นภาคประชาชนรวมตัวแล้วก็ทางรัฐบาลก็จะเชื่อมนะครับที่ ไทยฟลัด ดอท คอม หรือที่เว็บไซต์ท่านนายกนะครับ PM ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยอันนี้ก็จะเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดได้ ในส่วนที่สองตอนนี้ก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการที่อยู่ในระดับพื้นที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นระดับพื้นที่เนี่ยได้ทำงานเชื่อมโยงบูรณาการอยู่แล้วอาจจะมีเหล่าทัพอาจจะมีหน่วยอาสาสมัครต่างๆนะครับมีสภากาชาดมีเครือข่ายประชาชนที่เข้าไปช่วยเนี่ยตรงนี้ศูนย์ก็จะเป็นตัวเชื่อมนะครับที่จะประสานงานแล้วก็อาจจะมีมาตรการต่างๆที่จะได้เชื่อมโยงประสานนะครับถ้าจำเป็นในเรื่องของการที่ต้องเสนอครม.ก็ดีหรือแม้แต่ความช่วยเหลือต่างๆก็จะเชื่อมโยงประสานงานกันกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนของทางกรมประชาสัมพันธ์เองก็จะมีเครือข่ายของสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ตอนนี้มีการปรับผังจัดรายการตลอดทั้งวันนะครับรวมถึงในเรื่องของเครือข่ายวิทยุทั้งในระดับพื้นที่ของกรมประชาสัมพันธ์ก็ดีวิทยุเครือข่ายท้องถิ่นนะครับตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารหรือประชาชนสามารถโทรศัพท์มาในกรณีที่อาจจะนะครับความช่วยเหลืออาจจะยังไม่ถึงหรือถึงแล้วช้ามากนะครับแบบนี้ก็สามารถที่จะประสานมาได้โดยตรงครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะมีการร่วมรายการ เนี่ยครับทาง ทางภาคเอกชนนะครับบริษัทเจนีเว่จำกัดนะครับก็ได้มีการนำอาหารกระป๋องถึง สี่พันแปดร้อย ชุดนะครับมามอบให้กับทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ยังมีทางคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ก็ร่วมบริจาคอีกหนึ่งล้านบาทซึ่งเป็นช่วงที่ก่อนที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมรายการเนี่ยนะครับและตอนนี้ครับเท่าที่เราฟังดูเนี่ยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยครับสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้รวมทั้งการช่วยเหลือตอนนี้ถือว่าครอบคลุมหรือยังครับท่านนายกครับ
คือผมคิดว่า <coughs> ต้องต้องย้ำอีกครั้งนะครับสถานการณ์ยังไม่นิ่ง นะเพราะฉะนั้นบ่ายนี้เนี่ยผมก็จะไปทั้งที่ปทุมธานีทั้งที่อยุธยานะครับเพราะว่าจะต้องดูแนวป้องกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับระดับน้ำเนี่ยแม้ว่าจะมีการพยายามที่จะคำนวณให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีการวางแนวป้องกันเอาไว้เนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผู้ว่าปทุมก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเรือไปชนหรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> จะบอกว่า เวลานี้เนี่ยนิ่งอยู่ตัวทั้งหมดไม่ได้นะ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ผมก็คิดว่าในในส่วนของจังหวัดเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องทำงานแบบหนึ่งนะครับ จังหวัดหลายจังหวัดอย่างเช่นลพบุรีอยุธยานะครับแม้กระทั่งบางส่วนของโคราชเนี่ย เอ่อเราเห็นแล้วว่าเคยมีประสบการณ์น้ำท่วมในลักษณะแบบนี้เนี่ย ใช้เวลาอีกนานมากนะครับกว่าที่ชีวิตจะกลับไปเป็นปกติจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการการสนับสนุนการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั้นศูนย์ประสานงานที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้ดูเฉพาะสถานการณ์เฉพาะหน้าขณะนี้ให้เตรียมวางแผนในการที่จะต้องมีการทำงานในเรื่องนี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นระบบนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์หลัง น้ำลดนะครับก็จะมี ความต้องการเช่นเรื่องของโรคภัยที่จะมานะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมการไว้นะครับการฟื้นฟูเองเนี่ยหน่วยงานหลายหน่วยงานก็เตรียมอยู่นะครับอย่างเช่นกระทรวงศึกษาเนี่ยอาชีวะจะส่ง หน่วยบริการเข้าไปดูแลเรื่องทรัพย์สินซ่อมแซมอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็การสำรวจเรื่องการเกษตรนะฮะ เมื่อวานนี้ที่อยู่ที่ชัยภูมิเนี่ยเขาก็จะพยายามในเรื่องการกู้ก่อน นะว่าทำกู้พื้นที่ได้หรือไม่นะครับถ้าได้ก็เป็นแบบหนึ่งถ้าไม่ได้จะช่วยเหลือเป็นเรื่องของ พันหรือจะช่วยในเรื่องของเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นขณะนี้จริงๆแล้วสถานการณ์จะยิ่งหลากหลายนะครับบางพื้นที่ต้องการแบบหนึ่งบางพื้นที่ต้องการอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ศูนย์ก็จะต้องทำงานหนักนะฮะแต่ว่าหน่วยงานต่างๆนี่ก็ยังเดินหน้าทำงานอย่างเป็นระบบนะครับผมก็อยากจะเรียนว่าการเชื่อมโยงการสื่อสารก็คงจะทำให้มีความ คล่องตัวมากขึ้นนะครับสายด่วนที่เปิดจริงๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเปิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็คงจะมาทำทางด้านนี้มากขึ้นแล้วก็จะมีการระดมอาสาสมัครนะครับเพราะมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหนึ่งอยากช่วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะไม่สามารถไปในพื้นที่ได้ก็อาจจะมาช่วยทำงานในเรื่องของศูนย์ที่จะมาประสานงานตรงนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็เรียนว่าการช่วยเหลือเองนะครับเงินขณะนี้นะครับอย่างเช่นที่มีการจัดรายการโทรทัศน์นะครับเมื่อคืนนี้มูลนิธิ Miracle of Life ก็จัด ที่ช่อง สิบเอ็ด นะครับก็จะมีเงินเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าทางศูนย์ประสานงานเนี่ยจะช่วยเหมือนกับชี้ฮะว่าขณะนี้ความต้องการเร่งด่วนมากที่สุดจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ความต้องการช่วยเหลือเป็นประเภทใดและจะต้องประสานงานกับหน่วยงานใดนะเพราะว่าอย่างที่ผมคุยกับผู้ว่าที่ไปเยี่ยมเนี่ยบางทีเนี่ย จะบอกว่ามีเงิน อย่างเดียวมันไม่ใช่นะบางทีเงินก็แก้ปัญหาไม่ได้ถ้าไม่มีคนไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการประสานงานตรงนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องครับ
ทีนี้เนี่ยที่ว่าจะเข้าครม.วันอังคารนี้ในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยจะออกอะไรออกมาเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนสบายใจครับ
ครับ จะออกมาที่ที่พี่น้องประชาชนสบายใจได้ขณะนี้นะครับก็คือว่าพื้นที่ที่น้ำท่วมขังค่อนข้างที่จะนานนะครับพื้นที่ซึ่ง พูดง่ายๆก็คือว่า น้ำมาเร็วมากนะครับพื้นที่ซึ่งมีปัญหาพิเศษเนี่ยครับ อย่าไปคิดว่าจะ ใช้ระเบียบเดิมๆในการที่จะช่วยเหลือนะฮะคือจะมีพี่น้องกังวลมากเพราะรู้ว่าระเบียบตรงนี้หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมันไม่ ไม่ใกล้เคียงกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเลยอย่างเช่นพื้นที่การเกษตรอย่างเงี้ยนะครับกับสองเนี่ยก็คือความล่าช้านะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่กำลังให้นำเสนอในวันอังคารนี้ก็คือจะเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่า ระบบเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างลักษณะไหนอย่างไรหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรนะครับ
แล้วสถานการณ์น้ำที่จะมาต่อไปครับเราอย่างกทมที่จะต้องเจอเนี่ยครับเรายังไม่มีการที่จะทราบว่าขอบเขตของเรื่องของพื้นที่ผลกระทบจะมากน้อยแค่ไหนหากสถานการณ์น้ำล้นออกมาตรงนี้เนี่ยทางกรมชลประทานมีวิธีที่จะบอกไงให้ให้คนเข้าใจไหมครับว่าต่อไปเราต้องทำวางตัวยังไงครับ
คือคือคือขณะนี้นะครับถ้าอย่างที่ทางกรมชลประทานแจ้งเตือนไปเนี่ยนะครับถ้าดำเนินการตามนั้นนะครับเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราคำนวณมาแล้วนะครับจากสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นข้างบนน้ำที่เกิดขึ้นข้างบนไหลลงมานะครับแต่ขณะเดียวกันต้องยอมรับนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องปรับตลอดเวลานะครับเพราะมันมีตัวแปรเยอะหนึ่งฝนสองน้ำทะเลหนุนสาม สภาวะอากาศนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีปัญหาในกรุงเทพมหานครก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือฝนตกในพื้นที่ก็อาจจะมีผลบ้างนะครับตรงนี้นะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ารอดในช่วงที่ ช่วงน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไปแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับก็อยากให้ประชาชนเนี่ยช่วยระวังอีกรอบหนึ่งวันที่แปดพฤศจิกาซึ่งช่วงนั้นเนี่ยน้ำทะเลจะหนุนสูงมากกว่าช่วงนี้นะครับ
น้ำเหนือช่วงนั้นจะมาเยอะกว่านี้ไหมฮะ
น้ำเหนือช่วงนั้นถ้าคิดว่าไม่มีฝนก็จะน้อยแล้วครับ
อืม
เราก็จะระบายได้อีกส่วนแล้วครับ
อืม
นี่เรียนตรงๆว่า
ครับ
ความที่ดินฟ้าอากาศแปรปรวนมากเนี่ยนะครับ ขณะนี้แม้กระทั่งเรื่องภัยหนาวก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาอยู่นะฮะก็ผมก็ได้คุยกับท่านผู้ที่เกี่ยวข้องว่าอาจจะเจอซ้อนกันด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังติดตาม
อืม ทีนี้เนี่ย ถ้าตอนนี้ตอนนี้ข้อมูลจะค่อนข้างที่จะมากมายอันดับหนึ่งอย่างเช่นอย่างเช่นในลุ่มน้ำเจ้าพระยาบอกว่า ทางกทมควรจะ เสริมขึ้นมาสักหนึ่งเมตรน้ำมาปริมาณมากทีนี้เนี่ยทางกทมว่ายังรับไหวยังรับไหวนี้ชาวบ้านฟังข้อมูลอยู่เนี่ยแล้วเราจะ จะยึดตัวไหนเป็นหลักหรือฟังยังไงเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยฮะ
ขณะขณะนี้เนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ยหน่วยงานหลักๆเนี่ยมีการเผยแพร่ข้อมูลอยู่ทางเว็บไซต์แล้วก็มีการออกแถลงข่าวแถลงการประสานงานกับกรมประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งอย่างที่ว่าแล้วก็อาศัยเครือข่ายของภาคประชาชนเนี่ยศูนย์ที่คุณอภิรักษ์เป็นจะเป็นผู้อำนวยการต่างๆเนี่ยก็จะจะเป็นจุดรวมอีกจุดหนึ่งนะครับจากนี้ไปเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกเช้าเนี่ยนะครับก็ศูนย์เนี่ยก็จะรับแล้วก็จะสามารถให้ข้อมูลอีกทางหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการติดตามข่าวสารเนี่ยต้องใกล้ชิดนะครับเพราะเราก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็พลิกผันได้อยู่เกือบตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามข่าวแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือว่า เมื่อกี้ท่านอธิบดีท่านก็ระมัดระวังคำพูดว่าไม่ใช่ว่าเรื่องเชื่อฟังหรืออะไรนะครับแต่ว่าขอให้ให้ฟังแล้วก็ขอให้ให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยมันไม่เคยเกิดเมื่อไม่เคยเกิดเนี่ยนึกภาพไม่ออกเมื่อนึกภาพไม่ออกเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับเอ๊ะคงไม่ใช่ละมั้งที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ขอพี่น้องประชาชนเนี่ยได้โปรดให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่าผมไป ทุกจังหวัดเนี่ยจะคุยกับทั้งทางจังหวัดทั้งทางท้องถิ่นนะครับนายกเทศมนตรีคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนประชาชนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขารับผิดชอบประชาชนในพื้นที่โดยตรงเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ในพื้นที่ที่ไม่เคยเนี่ยเหนื่อยฮะเพราะว่า ชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมตัวกันนะครับตื่นตัวกันเตรียมตัวกันและให้ความร่วมมือเนี่ยก็จะผ่านไปได้ดีครับ
สำหรับความรู้สึกตอนนี้แหละครับที่ว่าการช่วยเหลือไปไม่ถึง บางพื้นที่หรือเปล่าตรงนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าบางครั้งอาจจะไปไม่ถึงจริงๆทีนี้เนี่ยเราจะขอความร่วมมือคนในพื้นที่ให้มีการช่วยเหลือหรือดูแลกันอย่างไรครับ
คือผมผมอย่างนี้นะครับว่า ถ้ามีที่ใดนะครับ ยังยังไปไม่ถึงเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราห่วงก็คือถ้ามีกรณีอย่างนี้แล้วไม่มีช่องทางการสื่อสารอันนั้นอันตรายนะครับแต่ว่าผมไปทุกจังหวัดที่ไปแล้วเนี่ยจะเช็คอันนี้ประเด็นแรกว่าเรามีกรณีแบบนี้ไหมอย่างอย่างเช่นวันจันทร์ที่แล้วที่ผมไปที่โคราชเนี่ยนะครับก็ยอมรับกันเลยว่าตอนนั้นปักธงชัยเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีบางพื้นที่เนี่ยเข้าไปไม่ถึงจริงๆนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าติดต่อสื่อสารได้ไหมเพราะมีการตัดไฟนะครับแต่พื้นที่ลักษณะนี้ขณะนี้เนี่ย มีน้อยหรืออาจจะไม่มีนะครับแต่แน่นอนครับสมมุติว่าในชุมชนหนึ่งเนี่ย นะครับเป็นสมมุติเป็นชุมชนเมืองมีถนนสายหลักมีซอยย่อยเข้าไปเนี่ยนะครับก็ยอมรับครับว่าอาจจะมี ที่อยู่ในซอยที่อยู่ในอะไรเนี่ยที่ไปไม่ถึงวันที่ผมไปลพบุรีนะครับก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่ามีซอยนั้นนะคือหน้าปากซอยมันไม่ท่วมเจ้าหน้าที่ก็อาจจะคิดว่าพื้นที่นั้นไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่าถ้าเข้าไปข้างในก็จะแจ้งมานะครับแต่ถ้าสื่อสารได้เนี่ยครับผมขอยืนยันเลยนะครับว่าท่านจะติดต่อในช่องทางใดที่ท่านสะดวกที่สุดเนี่ยนะครับเราเข้าไปช่วยเหลือแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเต็มร้อยนะครับแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยก็ทุ่มเทกันเต็มที่แล้วก็ช่องทางของศูนย์ที่จะเปิดขึ้นนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะเต็มเต็มรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็หนึ่ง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 ก็ใช้ได้ตลอดครับ